เป็นความสวยงาม
ถึงใครจะว่าจะตอบไปแล้วก็ไม่ได้แค่ทำไมต้องแค่ใครด้วยไก่งามเพราะคนเป็นคนต้องแต่งให้สวยเพราะอยากจะรวยก็เลยต้องช่วยตัวเองถึงใครจะว่า
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
ใจน้องถึงอลอก็เก่ง
เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ ไปมาร์กหน้ามาทำสวยค่ะ
ก็มาขายของ
ออนไลน์ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนได้เช่นเคย
ไล
กดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายไปทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ
ไลฟ์เสร็จก็ลอกได้เลยค่ะพี่น้อง
เข้ามาสิ confirm
มาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท
แชทแชทแชทรีบแชทรีบแชท
สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าจากอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเช่นเคยนะคะ สร้างความมั่นใจเพื่อให้พวกเราไปต่อค่ะ ผู้ใดท่านในนอนกับมาฟังใดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้นะคะ มาร์กหน้าด้วย D2G ค่ะพี่น้องคะ ใช้เวลา 5-10 นาทีนะคะ ไม่นานนะคะ ในการแบ่งปันนะคะ เพราะเดี๋ยวมันแห้งแล้ว มันก็จะลอกยากค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะ มันกำลังเริ่ม ลอกหน้านะคะ มาร์กหน้านะคะ เราต้องรักตัวเอง เราต้องมาร์กหน้าให้ตัวเองนะคะ และเวลาที่หลังจากลอกแล้วหน้ามันก็จะยกนะคะ หน้าใสนะคะ ก่อนที่เราจะนอนเราก็สามารถมาร์กได้นะคะ ออกมาไลฟ์แบ่งปันก็สามารถที่จะทำสวยได้ค่ะพี่น้อง แต่ยิ้มไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ พี่ยาย่ายิ้มไม่ได้นะคะ แต่ก็พูดได้นะคะ แก้มสวยๆกดไลค์มาด้วย
ให้หอมแก้มสวยออนไล
วันนี้นะคะก็มาแบ่งปันสร้างความมั่นใจเพื่อให้ตัวเองไปต่ออย่างไรนะคะ ทุกคนค่ะ เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันที วันนี้ไลฟ์ดึกหน่อยนะ แต่ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้ บ่าย 3 โมงกว่าค่ะทุกคนค่ะ
เข้ามาแชท
แชทรีบเข้ามาแชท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 
แชทรีบแชทเพราะมีโปรเสริม
สร้างความมั่นใจให้เราไปต่ออย่างไรดีนะคะ คนเราทุกคนเมื่อตั้งใจที่จะลงมือทำอะไรแล้วใหม่ๆ หรือลงมือทำอะไรแล้วรู้สึกลังเลสงสัยว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหม ไปต่อดีไหมแก มันใช่ทางฉันไหม นี่คือเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเรากลัว
เข้ามาสิ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทพี่ยาย่าเริ่มที่จะตึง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 นิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
Well, no, I done before that.
ขออนุญาต
No, I done before that. Yeah.
นะคะพี่น้อง
And
ขออนุญาตผ่อนนิดนึง
ยังไม่ถูกประเดิม
วันนี้นะคะถ้าเรานะกำลังทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะขายของออนไลน์หรือว่าลงมือทำแล้วก็ตามนะคะถ้าเรายังมีความรู้สึกลังเลสงสัยเฮ้ย มันเหม็นทางของข่อยวะมันเหม็นบอหรือ เฮาสิเฮ็ดได้บอเราก็จะคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยจะไปต่อดีไหมวะเฮ้ยมันเป็นจังสั่นจังสี่เฮาสิไปต่อดีบอเฮาก็สิรู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกยันยันนะคะบางคนก็จะรู้สึกกลัวกลัวบางคนรู้สึกกลัวกล้ากลัวกลัวเอาสิเฮ็ดดีบอนะคะวันนี้พี่ยาย่ามีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะก็คือตอนนี้เราก็จะเริ่มกลัวใช่ไหมคะเราต้องดึงความมั่นใจให้ตัวเองกลับคืนมากับพี่น้องคะด้วยเทคนิคง่ายๆนะคะ <laughs> เริ่มตึงค่ะพี่น้องให้เรารู้สึกว่าเราโชคดี ให้เรารู้สึกว่าเราโชคดีแม้เราจะได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆแม้เราจะได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆสวัสดีค่ะแอนเดรีย Hello แอนเดรีย นะคะ เราก็ ให้เรานะคะเทคนิคข้อแรกเลยให้เรารู้สึกโชคดีค่ะพี่น้อง รู้สึกโชคดีแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องรู้สึกว่าเราโชคดีเราชนะนะคะอย่างเช่นนะคะพี่ยาย่าเองนะคะลูกค้าเอาขนมมาฝากแบบเนี้ยลูกค้าทำผ้าปิดปากมาฝากเรานะคะหรือเอา scratch card มาฝากเพราะพี่ยาย่าชอบขูดเวลาที่เราขูดแล้วเราจะรู้สึกตื่นเต้นเวลาที่เรา win นะคะชนะนะคะก็เราก็สร้างความมั่นใจเราก็สร้างความว่าเฮ้ยเราโชคดีก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยย่าแกโคตรโชคดีเลยมึงโคตรโชคดีแล้วเห็นบ่ลูกค้าฮัก เราสั่งตัวเองแบบนี้เราก็สามารถที่จะเรียกความมั่นใจกลับคืนมานะคะอย่างนะคะบางคนซื้อหวยนะคะซื้อหวยมาหลายงวดซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มาหลายงวดนะคะซื้อมาหลายงวดมากนะคะไม่เคยถูกแต่มีถูกครั้งหนึ่งอุ้ยดีใจตื่นเต้นมากนะคะตื่นเต้นมากเราก็ต้องบอกตัวเองอะพี่น้องคะตอกย้ำตัวเองว่าเราโคตรโชคดีเลยเฮ้ยเนี่ยโคตรโชคดีเลยนะคะเราชนะเราโชคดีถ้าเราบอกตัวเองแบบนี้บ่อยๆมันเป็นการตอกย้ำและมันเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเราดึงดูดความโชคดีและความมั่นใจเข้าสู่ตัวเราเราก็จะรู้สึกโชคดีเฮ้ยแล้วก็ เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้น ค่ะเวลาเจออะไรที่มันนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆถ้าเราบอกตัวเองสั่งตัวเองว่าเราโชคดีนะคะเรา เหมือนกับว่าเฮ้ยเราชนะอย่างเช่นเราอาจจะยกตัวอย่างตัวเองเฮ้ย วันนี้นะฉันจะอ่านหนังสือ 3หน้ากระดาษอย่างเงี้ยวันนี้ฉันจะอ่านหนังสือ3หน้านะคะพอเราอ่านหนังสือ3หน้านี้จบปุ๊บเราบอกตัวเองเห็นไหมฉันชนะเห็นไหมฉันโคตรโชคดีเลยฉันทำได้นะมันเป็นการตอกย้ำตัวเองค่ะทุกคนคะนะคะ เพื่อเราเรียกความมั่นใจเรากลับคืนนะคะ2นะคะข้อ2เลย D2G ใช่ค่ะ D2G นะคะมันกำลังจะเริ่มตึงค่ะพี่น้องค่ะนะคะใกล้จะจบแล้วล่ะนะคะ ข้อ2นะคะก็คือทบทวนเป้าหมายของเราทบทวนเป้าหมายเพื่อให้เรามั่นใจนะคะเพื่อให้เรามั่นใจนะคะและก็ตั้งคำถามเพราะว่าบางคนนะคะเริ่มทำงานออนไลน์เริ่มทำธุรกิจหรือเริ่มขายของออนไลน์มาแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย กูจะไปต่อดีไหมวะเฮ้ยมันเจอวิกฤตโควิดกูจะทำได้ไหมวะบางคนก็จะพูดอย่างนี้เฮ้ย
Yeah, it's fine.
ฉันจะคู่ควรหรือเปล่าเฮ้ยฉันจะขายได้ไหมเฮ้ย
Yeah.
ฉันจะมีลูกทีมไหมโอ้ยฉันจะมีคนมาซื้อของกับฉันไหมเราก็จะรู้สึกเราก็จะคิดแบบนี้เราถามตัวเองเหมือนกับว่าเราขาดความมั่นใจหรือเรากลัวนะคะให้เรากลับไปทบทวนเป้าหมายของเรา
They
ให้เรากลับไปทบทวนเป้าหมายของเราว่า
advertise it, they should take it.
เราทำ สิ่งนี้เพื่อใครนะคะให้เรากลับไปถามตัวเองว่าเราทำธุรกิจนี้หรือเรา
Market, is it 5?
ทำขายของออนไลน์เนี่ยหรือเราทำสิ่งนี้เราทำเพื่อใครนะคะเราทำเพื่อใครถ้าเรานะคะ
They on, and then they put loads on.
ถามตัวเองแล้วนะคะ
But if they are picking their packages like they should, they should be photocopies.
ถ้าเราบอกว่าเราทำเพื่อตัวเองนะคะนั่นแสดงว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จเราจะรู้สึกเสียหน้าเราจะรู้สึกเสียหน้าเราจะรู้สึกว่าเราล้มเหลวแต่ถ้าเราเปลี่ยนว่าเฮ้ย เราทำ สิ่งนี้แล้วใครเกิดประโยชน์ใครได้ประโยชน์กับเราเราก็บอกตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันทำอ่ะ
Road.
พ่อกับแม่ฉันอยู่สุขสบายนะมีกินมีใช้สบายนะ พ่อแม่สามีลูกภรรยาของฉันเฮ้ยเขาจะได้มีความสุขเขาจะได้ อยู่ดีกินสบายถ้าเราทำนะคะมันเป็นการ บอกตัวเราเองว่าเราทำเพื่อครอบครัวของเราและเราทำเพื่อให้เรามีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพทางเวลาเราตอบตัวเองได้เราก็จะเกิดความมั่นใจนะคะเราก็จะบอกตัวเองว่าเฮ้ยอีกนิดเดียวฉันไปต่อได้แน่นอนฉันทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อลูกฉัน และเราก็ทำเพื่อตัวเองแต่ถ้าเราทำแค่เพื่อตัวเราเองนะเป้าหมายของเราเราก็จะรู้สึกแค่ ทำต่อดีไหมหรือไม่ทำต่อดีถ้าเราไม่สำเร็จก็เสียหน้าหรือล้มเหลวเราก็จะคิดแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรานะคะ เป้าหมายของเราเรานึกถึงว่าพ่อแม่เราเป็นอย่างไรลูกเราเป็นอย่างไรตัวเราเป็นอย่างไรนะสุขสบายเราเห็นอนาคตว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเขาจะสุขสบายเราจะมีกำลังใจไปต่อความมั่นใจของเราก็จะกลับคืนมานี่คือการที่เราสามารถที่จะเรียกความมั่นใจของเรากลับคืนมานะคะเรา
So
ก็ต้อง
I'm try on
ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยขนาดไหนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยมันท้อขนาดไหนพอเรานึกถึงว่าเฮ้ยทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อลูกเราจะเรียกความมั่นใจของเรากลับคืนมาได้เลยค่ะทุกคนค่ะนะข้อสุดท้ายเลยนะคะเพราะมันเริ่มตึงแล้วพี่ยาย่าก็ทำสวยแล้วก็จะได้นะคะไปลอกหน้านะคะข้อสุดท้ายเลยให้เรายอมรั
Yeah.
บทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นความสำเร็จทุกความสำเร็จหรืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถ้าเรายอมรับมันนะคะเรายอมรับความสำเร็จจะเล็กจะน้อยขนาดไหนถ้าเรายอมรับนะคะเราลงมือทำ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 และเรารู้สึกท้อเฮ้ากูจะไปต่อดีไหมเพราะมันเป็นแบบนี้จะไปต่อดีไหมเฮ้ยฉันจะทำได้ไหม เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยนะ
Go to 10.
ฉันรู้สึกเหนื่อยฉันรู้สึกท้อถ้าเราเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมานะคะให้เราลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มทำนะคะตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มทำอย่างเราลงมือขายของออนไลน์แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งนะคะพี่ยาย่าทำแบรนด์ TSW พี่ยาย่าก็จะย้อนกลับไปดูเริ่มต้นเฮ้ยตอนนั้นเรายังไลฟ์ไม่เก่งตอนนั้นเรายังไม่กล้านะคะพูดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะหน้าตาเราก็ไม่สวยเหมือนตอนนี้นะคะตอนนี้โคตรสวยเลย <laughs> มาร์กหน้าค่ะพี่น้องนะคะและเราย้อนกลับไปดูตัวเองตอนที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เราสามารถทำได้ขนาดนี้คนอื่นเขายังไม่สามารถทำได้เท่าเรานะคะให้เราบอกตัวเองตบหน้าอกตัวเองโอ้โห สุดยอดมาก
Oh my God.
สุดยอดมากย่าแกสุดยอดมากแกทำได้โหแกมาไกลขนาดนี้เลยเนาะสุดยอดนะคะแกโคตรมาไกลเลยถ้าเรานะคะ ทำแบบนี้มันเป็นการเพิ่มพลังใจให้เรา มันเป็นการเพิ่มความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเองนะคะหัวใจของเรามันก็จะฟูขึ้นเฮ้ยความเหน็ดเหนื่อย ต่างๆที่มันผ่านมามันก็จะเริ่มหายไปค่ะพี่น้องความมั่นใจมันก็จะกลับคืนทีนี้เราเรียกความมั่นใจเรากลับคืนมาแล้วนะคะเราก็ลุยมันต่อถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนเราก็ลุยมันต่อในเมื่อเราเริ่มต้นทำแล้วเราต้องทำให้มันสุดเหยียบสุดตีนทีนี้ไปให้สุดเราหยุดไว้ที่ความสำเร็จเราบอกตัวเองแบบนี้ขอบคุณตัวเองอ่ะโหสุดยอดเลยอ่ะมาถึงขนาดนี้แล้วเฮ้ยเราเริ่มลงมือทำได้ขนาดนี้มันสุดยอดแล้วนะบางคนเขายังไม่เริ่มเลยแต่เรามาไกลขนาดนี้เห็นไหมสวยขนาดนี้เลยโอ้โหสุดยอดมากเราบอกตัวเองแบบนี้เราจะมีพลังขึ้นมาวิธีเรียกพลังง่ายๆแบบนี้นะคะเราสามารถทำได้ทุกเรื่อง ทุกอย่างเลยนะคะถ้าเรารู้สึกท้อถ้าเรารู้สึกเหนื่อยถ้าเรารู้สึกว่ามันใช่ ทางของฉันไหมว่าเฮ้ยมันแม่นทางของกูวะนี่มันแม่นบอแบรนด์นี่แม่นบอแบรนด์นั่นแบรนด์นี่นะคะเราก็ใช้ความรู้สึก
So
นี้นะคะ
put your email in there
ถามตัวเอง ให้เรา รู้สึกว่าเราโชคดีเราชนะนะคะแม้แต่เล็กๆน้อยๆเราก็
and you can forward it to yourself.
say yes โอ้โหสุดยอดสุดยอดบอกตัวเองนะสองทบทวนเป้าหมายทำไปเพื่อใครทำแล้วใครได้ประโยชน์นะคะแล้วเราก็ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนะคะและลงมือทำลุยมันเต็มที่ไม่ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราอีกนิดเดียวอะใกล้ถึงแล้วอะอีกนิดเดียวสำเร็จแน่นอนสำเร็จแน่นอนบอกตัวเองแบบนี้นะคะแล้วเราจะเกิดพลังขึ้นมานะคะวันนี้นะคะแห้งแล้วค่ะทุกคนค่ะใกล้แห้งแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ยาขอตัวไปลอกก่อนหรือลอกนะลองลอกดู นะคะนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะที่เอามาฝากอุ้ยเนี่ยลอกแล้วเห็นไหมเห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง สวยเลยนะ เห็นไหมเห็นไหม D2G เขาดีจริงๆกับหอมมากกับพี่น้องหอมมากนะคะหอมมาก เห็นไหมลอกง่ายมากนะคะ ถ้าให้มันแห้งเนี่ยมันจะลอกยาก หน้าตึงเริ่มดีขึ้นเห็นไหมพี่น้อง ลอกออกเลยเห็นไหม โอ้โหเห็นไหมนี่คือ D2G ค่ะ ดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะเห็นไหมหน้าตึงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปลอกอีกนะคะ นี่ลอกให้ดูเฉยๆว่ามันลอกง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมโอ้โหหน้าตึงนะคะเนี่ยหน้ายกขึ้นมาข้างหนึ่งเลยเห็นไหมสวยนะคะ
Is this yours, Spy?
เห็นไหม ให้ความรู้ไปด้วยก็ยังสามารถสวยไปด้วยเลยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
Yeah. Is this the one you're after?
ไปทำต่อ นะคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอยู่ที่บ้านเราก็สวยได้ค่ะพี่น้องเห็นไหมเห็นไหม ผู้ใดสนใจผู้ใดอยู่ UK นะคะ UK นะคะหรือยุโรปนะคะสนใจสินค้า TSW นะคะตอนนี้มาถึง ที่ประเทศอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะใครสนใจก็หลังไมค์กับพี่ยาย่าได้เลยนะคะพี่น้องคะนะคะพี่ยาย่าขายค่ะพี่น้อง
That's the one you're looking Huh? Ah. That's
ขายค่ะทำสวยแล้วขายด้วยนะเห็นไหมลอกตรงคอด้วย สุดยอดเลย เห็นไหมตึงนะคะเห็นไหมตึงมาก
What That's 68.
สุดยอดมากนะคะ กล่องหนึ่งมี3ซองค่ะทุกคนค่ะ
You get £25 off.
3ซองนะเห็นไหมพี่ยาย่าแบ่งซองหนึ่งใช้ได้ตั้งหลายครั้งนะ5ครั้ง6ครั้งนะเนี่ยใช้อีกได้2ครั้งค่ะนะคะ โปะมันหมดเลยนะคะทั้งคอทั้งหน้าเห็นไหมมันก็จะตึงขึ้นนะคะหน้าเราก็จะยกขึ้นกระชับขึ้นนะคะ ทำให้ดู
Yeah.
นี่นะคะสินค้าของครูสิตานะคะใช้ดีมากทุกคนค่ะนะคะ ใครไม่ทำเราทำใครไม่กินใครไม่ใช้ช่างนะคะ เพราะเรารู้ว่าสินค้าของเราคุณภาพดีทุกคนค่ะเห็นไหม นะคะ
Yeah, this one.
ติดต่อมาหลังไมค์ค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะส่งทั่วโลกเลยนะคะ
I don't want my
เมื่อวันก่อนก็ไปส่งแคนาดาสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้องแล้วก็ประเทศอังกฤษค่ะผู้ใดอยู่อยากได้สินค้าอีหยังสั่งมานะคะเกี่ยวกับตาก็มาแล้วนะน้องไอโฟกัสมาแล้วค่ะผู้ใดตาผ่าตามัวนะยิ่งอากาศหนาวๆตาผ้าตามัวนะพี่น้องค่ะอู้กินไอโฟกัสหรอกกินดีค่ะอู้กินดีค่ะพี่น้องตาใสนะคะเห็นไก่นะคะนะเห็นไกลมากเลยนะคะ เห็นไกลมากกินไอโฟกัสอยู่ที่เลสเตอร์นะคะอยู่โคเวลเลสเตอร์นะคะมองเห็นถึงลอนดอนเลยนะคะ มองผ่านมือถือค่ะทุกคนค่ะเอานะคะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าก็ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวไปขอลอกให้มันเห็นจะตอนนี้มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะนะเดี๋ยวไปก่อนแล้วค่ะพี่น้องไปแล้ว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 ลองไปทำดูเด้อค่ะ ไปเฮ็ดสวยต่อเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักมาเด้อค่ะพี่น้องอังกฤษก็ได้